เออแล้วถึงทีนี้
ตึงตึงกากานีกานี่ก้องนี่แกแกว่าก้องตาล่วงนี่นะแกก็เขียนมาเลยว่านี่ก้องตาล่วง
นั่นไงเดี๋ยวโตแล้ว หนูขอยายเนาะ แม่เขาก่อน
ตึงตึงแกว่าไอ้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 ลูกกันตังเหมือนยิงตึงเมก็ไม่รู้ละเมว่ายิงปลาเออ
อ่า
เมว่ายิงยิงปลาเออค่ะเมว่าอะไรนะ
อ่า
ตึงก็ว่าไม่ให้ไปซื้อยิงต่างหากยิงได้ก็ได้แต่ว่าคือต่างต่างหากก็ยิงปลา
ลูกตั้งไว้เลยเดี๋ยวตั้มล้างเอง
เออ ตึงอันแน่ตึงเมกะกายแน่ตึงเมกะเลยแต่ว่าพอเมพามากาเมว่าคือ คือมาอยู่มาปกปัดปกป้องให้ไอ้โจกให้หลาไปลูกหล้านอยู่เย็นเป็นทุกข์นะ
อืมอืม
ลูกหล้านก็ทำได้แต่ลูกหล้านทำได้ถ้าไม่นี่ก็อย่าอย่าอย่าตกอย่าแต่งลูกหล้าน
อืม อืม
ก็เออเมกะก็ปะแน่นแน่นุ้ย
อืมอืม
เออเรื่องของเรื่องตึงใจอ่ะ
ลูกมันถามแฟรงค์
เออ เออ
ลูกมันถามแฟรงค์ถึงทีนี้ลูกถามมันว่าที่เขาจะมาอยู่นั้นคือในกรณีแบบไหนที่ว่าต้องตั้งหิ้งตั้งอะไรแบบนั้นนั้น
เออเออเออ
ก็ก็แฟรงค์บอกว่าคือถ้าไม่งั้นนั้น แต่ตอนแรกนั้นลูกนึกว่าอะไรนะที่แม่ดูให้พ่อหรือดูให้แม่เอง
ดูพ่อน้อง
ดูพ่อใช่ไหมแล้วถึงทีนี้งั้นแฟรงค์มันก็บอกว่าคือลูกก็ถามแฟรงค์ว่าแล้วแล้ว
อืม
โอ้โอ้แม่เล่นแล้ว
ตาหลวงนี่ มันกรณีเดียวกันกับที่ตาไอไอ้นั้นไหมกับที่ครูหมอโนราไหมเออไม่นั่นเลยฟังก่อนเลยแล้วถึงทีนี้ลูกก็ถามแฟรงค์ถึงนี้แฟรงค์ก็บอกว่ามันมันอย่างนี้มันก็แยกเหมือนกันที่แม่เข้าใจแล้วว่าเออครูหมอโนราก็ครูหมอโนราคือถ้าถ้าถ้ามีงั้นก็ต้องสืบสาวเหล่าเลยว่า ฝั่งแม่หรือฝั่งพ่อที่ว่าต้นสายปลายเหตุเขาที่ว่าจะมานั้นคือฝั่งไหน
แต่จริงๆคือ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 บ้านเรานี่แหละแล้วก็ถามแม่เกิดวันอะไรแม่แม่บอกแม่เกิดวันอาทิตย์
เออ เออ เออ
แล้วพ่อวันเกิดวันพุธก็ว่าเออใช่เป็นวันอาทิตย์เป็นวันพุธนั่นคือ
เออ เออ แต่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 ที่งั้นจริงๆงั้นตั้งงั้นยังยังตั้งไม่แม่เน้นนะต้องมีเน้นด้วย
ตรงมีผ้าใช่
ผ้า
มีภาพพ่อจะ
ไหมอ่าใช่
ใช่
ทำ
ใช่
นั่นแหละผม
อยู่
ก็บอก
ไปทำเด
ต้องมี
แล้ว
ทำอีทำเพดาน
ผ้า
แต่ว่ายังไม่ได้ทำ
ให้เขา
ใช่
ใช่เออ
เพดาน
พ่อ
ไม่ให้
ใช่
จะทำอยู่
ตาตาทำเลยตาของแบบของพันเนียนเออ
นั่นแหละ
เออเนี่ยพ่อพูดอยู่
ลูกลูกงั้นลูกงั้นถามแฟรงค์แล้วแล้วถึงนี้แฟรงค์งั้นก็ถามว่าเออคือ ก็ต้องสืบสาวเราเลยว่าตาหลวงที่มาอยู่นั้นเป็นของฝ่ายฝ่ายไหนแต่แฟรงค์งั้นว่าแต่แฟรงค์งั้นว่าน่าจะฝั่งแม่นี่แฟรงค์งั้นว่านะเออเพราะว่าเหมือนที่เหมือนที่เหมือนน้องปาน้องปามิยะห่างๆเราไหม
ไม่แต่แต่ เออ ปามันหลานลุงไล่
ไม่น้องปลามันไปกันเมื่อวานไปเจอเขารู้จักกับแฟงด้วยไหมอ่ะ
เออหลานลุงไล่ไม่ไม่รู้จัก
หลานลุงไล่
อืม
หลานลุงไล่
เออ
อืม
แบบพ่อ
แล้ว
แบบพ่อจะทำอยู่ไม่เห็นหรอ
แต่ว่า
พ่อพูดอยู่
แต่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 
โอ้ยเยอะมันปลาหมึกหรือปลาอะไร
แต่นั่นแน่แล้วแล้วแล้วพี่พี่ปักกันเที่ยวจะให้รำมโนราเชิญอะไรอะนะแต่แต่พอบ้านปาล์มก็ทำมานะ
อ๋อ เออเออ เออ
พอบ้านปาล์มก็ทำตอนเขาเข้าทรงอะนะ
เออ
แล้วป้าถูถามเลย
เออถาม
ว่าเออถามว่าพอดีแต่บ้านน้องเท้ามันก็มียิงตาดวง
เออ เออ เออ
ตึงต้องรำโนราเชิญไม้ตึงก็ว่าไม่เกี่ยวหรอกเออ
เออ อ๋อ
ไม่เกี่ยวแล้วแต่ที่นับถือกันปันปลือ
อ่าเออ
เออนั่นเรื่องก็เรื่องนั้น
ทำไมคะบอก
เนี่ยแม่ก็บอกเล่นก็ลูกกัน
บอกที่ลูก
เออไม่นั่นเลยลูกงั้นถามเฟ้งเลยถึงเฟ้งว่านั่นเลยก็ก็เหมือนที่แม่บอกเลยว่าตาหลวงก็ตาหลวงคุณหมอโนราก็คุณหมอโนราเออ
ตั้งเมื่อแต่ว่า เออ อ่าใช่แต่คือแม่ที่ไอ้นั่นนั่นคือบ้านตะบ้านยายน้อมแต่ก่อนนี่นะตั้มนาคือคือบ้านยายน้อมมันใครบนอะไรเขาก็รับนะตั้มนา
อืม อืมอืม
เออแล้วแล้วคราวนี้เออแม่เห็นตาแก้วก็ไม่เคยเอาเที่ยวโดรามาเกี่ยวมามาไอ้นั้นนั้นเที่ยวทำไม่ถูกต้องมันก็ไม่ใช่ได้นะของปันนี้อันแม่จะบอกให้แต่เราบอกแล้วเราทำเท่าเท่าที่เราทำได
อืมอืมอืม ใช่ ใช่นั่นแหละ ก็นั่นแหละแฟงแฟงงั้นแฟงงั้นบอก แฟงงั้นบอกลูก้ว่าก็ต้องไปสืบสาวให้ดีก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะตั้งจะตั้งจะตั้งครูหมอโนราพันนี้ปึ๊บปึ๊บผีสักทีจากร้ายกลายเป็นดีนะแฟงว่านะ
ไม่ได้ใช่ ใช่ใช่นั่นแน่
เออ
แน่นั่นแน่ตั้ม
อืม
อ๋อเอาไปให้ยายก่อน
เออ
เอาปลาหมึกไปให้ยายเอาปลาหมึกไปให้ยายแล้วมาล้างมือ
แต่ว่าแต่ว่าที่แฟงว่านั่นคือ ที่แฟงว่านั่นก็คือคือตั้งนั้นก็ต้องต้องมีผ้าในนั้นด้วย
อ่าต้องมี
ตุ๊กทำไอ้นั้นเลยตุ๊กซื้อไอ้นั้นมา
ไม่
พ่อจะ
สี่มุมไอ้ที่ว่าเกี่ยวทำอะไรนี้แกนึกออกไหมที่ว่าแกเอาเกี่ยว
น้องน้องเอาข้าวเหนียวไหมยายตุ๊กตุ๊ก
เอาข้าวเหนียวไป
ที่
เอาข้าวเหนียว
ให้ยาย
ว่าที่ว่าแกเอาเกี่ยวตอนตากผ้าข้างบนนั้นที่มันหมุนได้อะ
อ๋อ
เออตั้งไว้สี่มุมแล้วเอาผ้า
พ่อ พ่อแกจะทำอยู่กันนี้
แต่แต่แต่ว่าคือคือคือจริงๆงั้นต้องทำเพราะเขาเขาเขาก็สั่งมานะ
ในใช่ในเมื่อใช่ในเมื่อในเมื่อเขาจะมาอยู่แล้วก็ต้องทำ
อ่า อืม
อืม
แล้วตั้มพอแม่ไปดูทีหลังเรานะนะพอพอพอแม่แม่ไปดูแม่เองนี่
เอาไหนอ่ะ
แกว่านี่อย่างอย่างอย่างตังอิงตาตาล่วงไรแต่ตังไม่โทกแกว่านานไม่โทกตั้งตั้งแต่ยิบผายนู่นตั้มเนี่ยมันเกี่ยวอะไรใช่ไหมอะเออไอ้นั่นน่ะนะ
ไม่คือความคิดลูกอะนะคือที่ป้าเขาบอกว่าเออคือแต่แม่บอกว่าแม่ไม่รับเป็นคือ
เออ
เดินแม่ก็เจ็บนี่อุ้ม
ก็
คือ
น้อง
ใช่แม่ก็กลัว
มันก็ มันก็แล้วแต่แล้วแต่เขาเรียกว่า
น้องเปลี่ยนเสื้อมาเร็ว
แล้วแต่วิจารณญาณในแต่ละคนใช่ไหมเออแต่คือถ้า
ใช่ ก็แม่แม่
ถ้าแต่แต่ความความอันนี้ความเห็นส่วนตัวลูกนะคือถ้าเรื่องแบบนี้ถ้าให้เขามาอยู่แล้วเออบ้านเราเจริญบ้านอะไรเราอะไรอย่างนี้มันก็ดีเหมือน
น้อง
อืมก็ใช่ก็นั่นนะตั้ม
กันนะ เออคือถ้าตั้งให้ถูกถ้าถ้าแม่บอกว่าเออ ให้เกมมาอยู่แบบจริงจังงั้นนึกออกไหมเอ
อ่า
อเพราะว่าเหมือนเหมือนบ้านเฟ้งรู้ไม่ใช่ว่านะแม่นะบ้านเฟ้งบ้านเฟ้งเขาบ้านเฟ้งเขาแต่ไหนแต่ไรนั้นมาแล้วแม่แม่นะเรื่องแบบนี้อืมแล้วนั่นแหละเขาคือเขาเขากาดอะไรเขาบนอะไรเขาเขาได้ตามสิ่งที่เขาหวังนั้นแม่ถึงลูกว่าของพันนี้เออถ้าเรามันก็ไม่ได้เสียหายนึกออกไหม
มันไม่ได้ใช่ตั้ม
เออแต่คือเราในเมื่อเรากาดแล้วเราจะบนเราจะ
อืม
ถวายนู้นเหล้าน้ำอะไรก็แล้วแต่เลยเออใช่
ใช่อะไรก็ก็นั่นนั่นแหละเออ
อืมแต่ลูกมันถามแฟรงค์แล้วว่าเออแล้วแต่แฟรงค์มันมาบอก
เพราะแม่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 พ่อแม่บอกแล้วแม่ไม่รับแม่พูดกับเขาเลยนะ
อืม
เออเพราะแม่กลัวว่าจะทำไม่ถูกเดี๋ยวมันไม่ได้
อืม
แต่ก็ว่าไม่ดูก็ไม่จ่ายไรนี่ในเมื่อนี่เขาก็อยากไปอยู่นะกับกับส่วนมันจะเออไอคือเขาคนแต่เขาจะมาอยู่เหมือนเหมือนพ่อแม่ตายายเขาก็เขาก็แลกคนเออ
อืม ใช่ใช่พ่อแม่ตายายเออ
มันมันอยู่แต่คือแม่ก็พออันปันนี้อันตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะพูดถึงเหมือนเดือนสิบเดือนห้าเราไปวัดกันประจำต้องไม่ไปวันปลาอะไรกันนุ้ยจะไม่อ่ะ
อืม
คือคือเราก็ยังไปนะเดือนสิบเดือนห้าทำบุญนี่คือคือเราก็ยังไป
อืม
ซึ่งบางที่พอเรามาฟังคือของแบบนี้เหมือนแต่ก็ว่า มันไม่เห็นแต่เราก็อย่าอย่าลบลู่
ใช่ใช่นั่นแหละ
ซึ่งแต่ทำให้เราอยู่ดีกินดีอันบางที่ก็พอ
ใช
เออ่จากให้นักเป็นเบา
ก็ก็ลูกยังพูดอยู่นะลูกยังพูดอยู่กับแม่เลยว่า
เออ ว่าเกิดเรื่องอะไรอัน
เหมือนเหมือนอาพ่อแม่ตายนี่พวกลูกตั้งรูปอะไรไม่ถูกนี่ถามว่าพ่อกับแม่พอใจไหมเออมันก็เหมือนมันก็มันก็เหมือนกัน
ก็นั่นไง แต่แต่เหมื่อนเหมื่อนกองยายนี่ก็ยังตั้งไม่ถูกเออในพอว่าอีโจให้วันนี้ไม่โจตั้งแต่ไม่ถ้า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 เราตั้งฝั่งนี้ไม่ได้หรอนี่
ฝั่งไหน
ที่ที่ทางประตูเข้าอะ
ประตูเข้าที่ว่าหันมานี้หันไปนู่นนั่นเหรอ
หันไปนู้นหันไปทางนี้
อ๋อหันมาทางนี้ใช่ไหม
เออเพราะทางนี้เพราะเพราะรูปโน้แม่เอามาฟังฝั่งนี้หมดแล้ว
ไม่เดี๋ยวตาลูกถามแฟรงค์ดีกว่า
เออ
แฟรงค์มันมัน
มันรู้มันพอรู้ใช่ไหม
มันมันรู้ใช่แฟรงค์มันรู้เหมือนเขาขึ้นบ้านใหม่มันก็ไปทำให้นะแฟรงค์อ่ะ
อืม อืม
อืม
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่แม่แม่ตั้งบอกว่าแม่เห็นตั้งแต่แม่มาอยู่บ้านนี้นะพ่ออันพอพูดว่าเออพอเออเราตั้งเจ้าที่เจ้าทางนอนว่างนะแต่ก็ตั้งแต่ก็ว่าเออตั้งปีละครั้งหนึ่ง
อืม อืม
เวลาเดินหกนี่เราตั้ง
อืม
เจ้าที่เจ้าทางพ่อแม่ตายายเนี่ยนะมันจะมีเลยผลไม้อะไรกี่อย่างกี่ทุก
ก็เหมือนบ้านแฟนนั่นแหละที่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 ผ่านมา
แต่ แต่พอว่าเออนี่เดี๋ยวเลยลุงลุงยินดี
แม่
เออ
ไม่ต้องรอแล้วนี่เดี๋ยวลูกให้แฟรงค์จัดการเองจริง
เออ เออลุงดีเออเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเดี๋ยวเดี๋ยวลุงดีอีมาทำไมตุ่มไม่เห็นแล้วมาอยู่แต่นี่.
เดี๋ยวลูกให้แฟรงค์จัดการเอง